อย่าให้อย่าให้
ก็บอก ก็ดึงไปเลยมันไม่เอาก็ตา
ค่ะมานั่งขายอยู่นี่เลยบ่ค่ะ
อันนี้ก็ ผ่านมา
บ่ ขายดีเบิ่งเพิ่นดึงตัวใดพุ่น
โอ้
มาเอารางวัลที่หนึ่งกันบ่ เพิ่นมาถามหาตัวใดบางหัน
357
357
อันนี้ของผมนะครับ
ซื้อตัวใดล่ะจ้ะ
เดี๋ยวสิเลยลงข่าวอยู่
โอ้ตัวโอ้สิได้รางวัลสิได้6 ล้านเลยสิได้ลงข่าวลงของเกตู่ก่อนบ่ได้บ่ <laughs> เพิ่นสิได้ลงข่าวเพิ่นมาหาซื้อ357ได้มาแต่ไสจ้ะ357คือเลขมักเกตู่แท้ เลขป้ายทะเบียนรถเลยตอนน่ะ มีแต่ผู้มาเอารางวัลที่หนึ่งสิได้ลงข่าวหมดซุคนอยู่นี่ ดึงเอาไผเอามันอยู่น่ะ
2 20มันบ่มีโควตานำเพิ่น
เขาบอกเล่าหลังไม่ต้องตา
อืม
อันคุณเราถึงรางวัลที่หนึ่งแหมเราซื้ออยุทธขั้นผู้ใด มือวันที่ นั่งที่เราบวชที่เรามารับเนี่ยที่มือแรก
เอางวดบ่หันอยู่บ่ค่ะ
แม่นมันตะไคร่ที่นี่เราคนมันตะไคร่เราถือ12 ล้าน
โอ
นี่เราจะมาสั่ง
้
คืออีกแล้วบ้านท่าไคร้บางหันก็ว่าถืออัน
กำแพงให้อาจารย์อยู่
ได้หลาย
แม่น
เพิ่นหยิบเอาอยู่นี่บ่จ้า
แสนเนาะ
เพิ่นซื้ออยู่ในวัดนี่นะมือเพิ่นมาอัน เขาบวงสรวงยังมื้อแลงก่อนมื้องาน
ก่อนมื้องานบวงสรวงอันที่ว่าจุดธูปได้อัน998นั่นบ่
998น่ะก็คืออันนี้ที่เรามาบวเขาเจ้ามาบวงสรวง
ไม่ทำ ตัวขั้นเดียว
อาจารย์ให้รำบวงสรวงวันที่30นี่มื้อแลง
ไป
เรามาซื้ออยู่นี่
โทษเด้อค่ะ
วัดอยู่ในวัดนี่แล้วค่ะมีซุ้มยางขายหนูบ่ได้ซื้อน้ำเจ้าดอก
มันก็หลายเนาะค่ะ
มันหลาย
บ่เพิ่นนั่นอันที่ว่าบวงสรวงมื้อวันที่21แม่นบ่จ้ะ
บ่ค่ะ อัน20 20ต่างหาก อันนี้20เนี่ยบวงสรวงใหญ่
บวงสรวงใหญ่
บัดนี้ เขาเจ้ามาซื้อในนี่ล่ะวันที่30อาจารย์ให้บวงสรวงวันที่30อีกยามมื้อแลงเขาเจ้าก็ถูก12 ล้าน
โอ้ก่อนที่สิเป็นงานนี่เลาบวงสรวงอีก
แม่นค่ะ แม่น
โอ้เพิ่นถูก12 ล้าน
เออเพิ่นถูก12 ล้านเพิ่นสิมาสร้างกำแพงให้อาจารย์ว่าซั้น
โอ้
แม่นค่ะบ้านตะไคร้
ได้อยู่วัดเฮานี่บ่ค่ะ
เพิ่นซื้ออยู่ในวัดนี่ล่ะค่ะ12 ล้านเพิ่นถูกน่ะบ่หลายดอก
มันตะไคร้ถือที่
แม่นคนบ้านตะไคร้เลาไปอยู่เส เขาเจ้าขายผักในตลาด
เขาสิไปที่สองล้านเขาสิมาบนมาแก่
เพิ่นบ่ได้อั่นบนกับพญานาคเพิ่นบนว่าให้ ถูกก็สิมาเฮ็ดสร้างกำแพงกับอาจารย์นั่นเด้
อ
เลาสิมาเฮ็ดืกำแพงให้อาจารย์
ม
12 ล้านที่
แม่นค่ะตา
ก่อนเนาะเฮาก็ว่าเพื่อนนะบัดนี้เปียง
ยังเดี๋ยวหาก่อน
โชคลาภเป็นทำบุญได้ไหมเด้อ
มีแต่คนอยากถือ
บนไว้แล้วพ่อบัดนี้
คุณตาพญานาคก็บนได้ไปจุดธูปขอเพิ่นได้จ้า
พญานาคเพิ่นก็จุดธูปได้อัน
เพิ่นถืกหลายเลยเด้
998วังหันวางวันที่20วังหัน
เออ
ขอไป
21
ลูกศิษย์
แล้วเราหันมาได้จุดขอได้เราก็ทิ้งดอกลูกหลาน
ลูกศิษย์เพิ่น ลูกศิษย์เพิ่นถือดูตัวลูกศิษย์เพิ่นเขาเจ้าถือเขาเจ้าก็มา
อืม
ก้อนนั้นนั่นก็ว่าบ้านไข่เนาะมันถือเนาะ
มีงานรำ จ้างกลองยาว3 มื้อล่ะมารำน่ะ
ถือว่า 7-8 แสนนึงก็มาล่ำมาตีกลอง
บัดนี้เพิ่นสิมามื้อใดอีกเนาะบัดนี้เนาะ
บ่รู้ค่ะ
ต้องมาเพิ่นมาแจก
เพิ่นมาแก้อยู่แล้ว
เขาก็ไปจุดธูปขอเพิ่นก็ได้พญานาคนั่นเขามีธูปอันเป็นตัวเลขน่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นซื้ออยู่วัด
มีเจตัวมาอยู่นี่เตรียมพร้อมอยู่
ค่ะ
มาขายอยู่
นี่
ยายก็ไปเลยค่ะไปจุดธูปขอ
น้อย
เพราะว่า
เพิ่น
อันมางวดก่อนนี่ได้998งวดนี้ก็เลยสิมาพา FC มาจุด ก็เลยเอาธูปมาแล้วแต่ว่าบ่ทันได้ไปจุด
ไปจุดเลย
มันร้อนอยู่
แล้วแต่บุญวาสนาไผดอก
<laughs>
เนาะ
คุณพ่อไปจุดติล่ะสิเป็นผู้ถ่ายคลิป
เออ เอาเบอร์โทรไปเอามากันไหนสิกดให้ หาบ่เห็น
ป๊าดพี่น้องวังหัน907เขาเจ้าได้12ล้านเนาะค่ะเพิ่นมาซื้ออยู่ในวัดนี่ล่ะ จ้าเลข12ล้านแตกไปอยู่บ้านใดก็จ้า บ้านท่าไคร้เขาเจ้าไปขายของอยู่ในเส แม่ค้าเสลภูมิเกตูอยู่ในเสคือบ่ได้ยินข่าวคือของก็กลับมาก็เลยบ่ได้ยิน
ขอข้าวนึงค่ะก้อนหนูต้อง
ขาย12ล้าน เดี๋ยวเกตูสิพาย่างเบิ่งแล้วก็สิไปขอ โชคขอหมานนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะจ้า คือวันที่30นะ คือวันที่30นะ ที่ก่อนที่เพิ่นสิเป็นงานวังหันคือ เพิ่น พระอาจารย์เพิ่นให้ ถวายให้ลำให้บวงสรวงอีกเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เลยได้ เอาเพิ่นนั่นเพิ่นจุดธูปได้เลยบ่จ้าอันนั้น เพิ่นจุดธูปตอนลำถวายบ่จ้าเพิ่นได้อันเลข12ล้าน
บ่รู้คือกันค่ะ
บ่
815
ฮู้แต่ว่าเพิ่นถูกว่าติ
แม่นค่ะ
ไปคั่นพี่น้องเฮาไปเบิ่ง ไปซื้อ12โอไปขอ12ล้านนำเพิ่นแหน่ นี่คืออันวัดบ้านสะแบงเด้อพี่น้องเด้อวัดบ้านสะแบง โอ้เขาเจ้าได้12ล้านไปยกๆใหม่ๆสดๆร้อนๆ ตั้งแต่พระเก่าพระแก่พระโบราณเลยพี่น้องงามคัก สาธุสาธุเด้อปู่เอ้ย ให้ลูกได้นำเพิ่นแหน่เด้อลูกสิมาซอยเฮ็ดซอยสร้างคือเพิ่นคันมีเงินก้อนใหญ่ๆคือเพิ่น มีเงินก้อนใหญ่ๆคือเพิ่นก็สิได้มาเฮ็ดมาสร้างอยู่นั่นล่ะ มีเงินก้อนน้อยหลายก็ ญาดปากญาดท้องเจ้าของก็ ซอยเพิ่นสร้างบ่ได้ปานใด เบิ่งพี่น้องป๊าด อลังการความงามของวัด บ้านสะแบงแล้วก็มีปู่เวทพร้อมเนาะค่ะเนาะ อันนี้จะเป็นปู่เวสเนาะค่ะ ปู่เวสสุวรรณค่ะ เดี๋ยวเจ๊ตู่งวดนี้เจ๊ตู่สิพาขออยู่ทางหน้าปู่นี่ล่ะ ขอนำปู่เวสเอา ปู่พญานาคเขาจังมาขอรอบหน้าเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าปู่เวสนี่ก็สุดปังคือกันเป็นพระเวสนี่เป็นปู่เวสนี่เป็นปู่เก่าเด้อพี่น้องเด้อเก่าโบราณมาก ประดิษฐานนึงเพิ่นเอาออกมาพี่น้องเบิ่งก็สิแต่โดนแล้วตัวนี้ก็สิเก่าคักเติบตัวนี้ค่ะ ขอเบิกทรัพย์นำปู่เวสนี่ล่ะ
ก็ยาก
เอิ้นยายอ้วนกัน ยายอ้วนมาไหว้
เพิ่นชื่อหลวงพ่อหยังก่อจ้ะ
หลวงพ่อแสนคำ
พา FC เขาไปไหว้อยู่ หลวงพ่อแสนคำจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ขอโชคขอหมานปู่เวสก่อน เห็นปู่เวสเพิ่นนั่นเป็นปู่เวสอันคือจังแต่โดนคักโพดเนาะแม่เนาะเป็นตาศักดิ์สิทธิ์คักสาธุเด้อปู่เด้อขอให้
โอ้ยเกือบมาตกแต่นี่คือเทีย
ลูกได้โชคได้หมานเด้อแม่จุดธูปขอปู่เวสก่อนแม่ย่างมาเห็นเพิ่นเป็นตาศักดิ์สิทธิ์คักเป็นตา
เบิดละอยู่วัด
จังว่านั่นแหละเหลียวเบิ่งเพิ่นล่ะเป็นตาอันเหลียโตนลูกเหลียโตนหลานให้เหลียวเบิ่งได้ธูปปู่เวสมานำพอดีงวดก่อนนี่ก็ได้อัน
อันนี้ผู้เวสสุวรรณบ่
จ้าปู่เวสงวดก่อนนี่ได้อัน998 ไปแต่วัดนี่ล่ะ
เอา เจ้าถือบ่บัด
เอาอันเฮ็ดตั้งแต่คลิปให้พี่น้องเพิ่นแม่บ่รู้ว่าเพิ่นถูกบ่ถูกก็มีผู้ถูกนำอยู่นั่นล่ะติเพราะว่าเฮ็ดคลิปไปคนก็เบิ่งหลายอยู่
ตัดหางตัดหูบ่
เขาเจ้าก็ซื้อ99อยู่เพราะว่านับขึ้นก็ต้องนับอัน899เพิ่นว่าเขาไปไหว้ปู่ทางในนี่ศักดิ์สิทธิ์ว่าซั่น
เออบ่ค่อยเข้าไปไหว้อยู่
แม่อยู่บ้านใด
บ้านใกล้ๆนี่ล่ะ
โอ้ลูกก็สิเข้าไปนำอยู่แม่ เดี๋ยวอันพาพี่น้องเพิ่นอันขอโชคนำอันปู่ก่อนนำปู่เวสก่อนพี่น้องคะปู่เวสเป็นตาศักดิ์สิทธิ์คักพี่น้องเป็นคือยังสาธุปู่กราบเอาเด้อพี่น้องเด้อจุดธูป9ดอกเกตูก็ได้จุดแล้วเนาะค่ะเนาะธูปแดงค่ะ กุหลาบ กุหลาบคืออัน เกตูขอบนไว้เด้อปู่เด้อ ถ้าเกิดเลขแตกลูกสินำกุหลาบมาถวาย เพราะว่าตอนนี้ลูก อยู่อัน ขี่รถมาก็มาแบบมาแต่ธูปแดงกับอันนี้มาขอพ่อซะก่อนเนาะค่ะเนาะ ขอโชคขอหมานนำพ่อซะก่อน เดี๋ยวถ้าเกิดได้ เลขแตกแล้วลูกก็สินำกุหลาบแดงมาถวายพ่อพร้อมพวงมาลัยสีแดงเนาะค่ะจ้ะ มื้อนี้ก็บ่พร้อมปานใดก็ ขอ ให้ปู่อโหสิกรรมให้ลูกค่ะจ้ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุท มะระณังสุขังอะระหังสุคโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกา ยักขพันตา ติโต เวสสะพุทธะพุทธังอะระหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ อิติปิโสภะคะวายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ มรณังสุขังอะระหังสุคโต นะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกา ยักขพันตาภัทภูริโต เวสสะพุทธะพุทธังอะระหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ อิติปิโสภะคะวา ยมราชาโน มรณังสุข มรณังสุขังอะระหังสุคโต นะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุทธะพุทธังอะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ ค่ะพี่น้อง เจตูขอพรขอโชคขอหมานจากปู่เวสเนาะจ้ะเนาะให้พี่น้อง FC สุผู้สุคน พี่น้องเบิ่ง ปู่เวสองค์นี้เป็น คือจั่งสร้างมาแต่หลายปีแล้วพี่น้องมาแต่โดนแล้วล่ะเบิ่งทรง จ้ะเบิ่งใน ลักษณะในการ นี่ของเพิ่น จ้ะ เป็นตาศักดิ์สิทธิ์คักพี่น้องค่ะ หาเห็นเลขอยู่ฐานแดงจึ่งครึ่ง เลขอยู่ฐานเพิ่นแม่พ่อเห็นบ่ เบิ่งเลขอยู่ฐานเพิ่น ตัวเดียวกันกับเลขธูปเลย เลขอยู่ฐานตัวเดียวกันกับเลขธูปเลยพี่น้อง ขอพรเพิ่นนะคะเนาะ ขอโชคขอหมาน เพิ่นได้รางวัลที่หนึ่งไปวังหัน12 ล้านอยู่วัดนี่ล่ะค่ะ เพิ่นจับไปวางวันที่ 30
อยู่บ้านไหนเพิ่นได้สิ
เพิ่นว่าอยู่บ้านนั่นอิหยังอันใกล้ๆนี่ล่ะแม่บ้านตะไก้ตะเก้ยอิหยังนี่ล่ะ
มาขอพรนำเพิ่นขอโชคขอลาภนำเพิ่นบ่
แม่นเพิ่นมาลำเพิ่นมาอั่นบวงสรวงวันที่30ยามมื้อแลง
เพิ่นได้แล้วเพิ่นก็มาบวงสรวง
โอ้เพิ่นได้
เพิ่ นบนไว้ว่าเพิ่นสิมาสร้างอั่นกำแพง เพิ่นเลยได้12 ล้าน จั่งว่าอั่นแต่ว่าอัน99ก็ถูกว่าซั่นถูกเทิง99 ถูกเทิง 12 ล้าน
แล้วเจ้าได้ตัวใดว่าหันขอเพิ่น
ทันได้แล้วอยู่แม่เพิ่นฮ้องก็ให้มาแต่สองตัวเดียวนี่
มันแต่เห็นแต่สอง
เจ้าคือเดียวเห็นคนคือว่าเดียวเห็น มันว่าทันได้ใหม่เบิด มันจะเห็นสอง
ค่ะสองสิแม่น26แล้วแม่นั่นเบิ่งทรง
แม่นบ่
จ้ะ
เออความสิโพ้นหัวขึ้น
ความสิพ้นหัวขึ้น
อืม
ของพญานาคอยู่ สันเขาแล้วทีนี้ก็จะเอามากิน
เพิ่นฉันข้าวอยู่แม่นบ่แม่
คุณ
หกตัวน่ะแม่
อยู่เป็นเหมือนแจ้
แม่นบ่
คุณพระจันทร์กันนะ
โอ้ยให้โชคให้หมานนำแน่
หมู่แม่มาไหว้อาจารย์ต้อมแล้วบ่
แม่น
แต่ว่าเพิ่นฉันข้าวอยู่เนาะ
อืม
เออยายไปไหว้ในนี้ไหม ไหว้พระ
หกตัวละแม่
แล้วเบิ่งใต้คือสิเป็นหา
หกตัวแม่ อีแม่เห็นเป็นห้าบ่
บ่อนใต้หกลงมาเป็นหกมันเป็นอิหยังดอก
มันบ่ทันได้ไหม้ฮอดอยู่บ่ทันได้ฮอดอยู่ <laughs> ข้อยว่าจัดสิคันเป็นห้าอีหลีนี่จัดหนักเลยนะนี่
โอ้ย จนมาบ่เห็นหงเนาะ
อันนี้สูตรเนาะค่ะ
จ้าจุดธูปอีแม่เลาเลยว่าไต่หกลงมามันเป็นห้า
แม่สวัสดีครับก่อนแล้วไปเคลียร์คนเห็นยัง
สวัสดีลูกสวัสดี
วันนี้ข้าเข้าไปดูแล้วแต่ทำไมมันมีค้อนวัด
โอ้อยู่ในนี้ไม่มีของ มักอยากตีของ
บ่โอ้เพิ่นอยาก
ว่าเพิ่นเข้าไปเบิ่งแล้วบ่มีของ
พุ่นคล้องอยู่วัดใหญ่พุ่นแม่ล่ะ พุ่นคล้องอยู่พุ่น
โอ้ดูทาง เป็นเลขหกเนาะแม่เนาะ
อืม
แต่ไต่หกลงมาเป็นห้านี่จัดหนักเลย
เออเดี๋ยวค่อยไปตีมาอันหน้ามาแม่จับมือหนูให้
มายามใดบ่เคยเข้าไปไหว้ทางในเพิ่นจักเที่ย
หนูให้
มันไปไหว้นี่
เดี๋ยวสิ ไปไหว้อยู่รอบนี้สิไปขอเพิ่นอยู่แม่ ศักดิ์สิทธิ์บ่แม่
อืมเบิ่ง
สาธุขนคิงลูกสาธุ ย้านว่าแม่นเพิ่นบ่ให้เข้าไปแม่ที่แรกแหม
เพิ่นหัวจะเปิดเขา
ฮะ
เพิ่นบ่ค่อยเปิดเขา
บ่
เพิ่นย้านพระเพิ่นเสีย
เนาะ
วัดนี้คือบ่ค่อยมีทหาร ทหารตำรวจเต็มเลยเด้
แม่นเพิ่
นี่ไง
นเมี้ยนของหรือว่าแต่เช้าหรืออยู่หรือเปล่าก็บ่รู้จัก
ทูบเอาเลขเนี่ย ไปอะไร ท้าวเวสสุวรรณ
มาดูแล้วล่ะแม่แต่ว่าหั้นบ่นั่น
มางานเพิ่นบ่หันมาบ่
หนูเห็นหวยอะไรคะ
งานเพิ่นบ่หันมาบ่
โอ้ยบ่มีหม้องอยู่แม่
สองตัว
บ่ได้มาเพราะว่าข้อยมาตั้งแต่มื้อบวงสรวง
พ่อนั่งถ่ายอยู่
อืม
มาแต่มื้อบวงสรวงมื้ออั่นที่เพิ่นบวงสรวงได้เลขอัน 998จ้ะแต่ว่าอันที่ว่าเพิ่นได้907นี่
เออ
เพิ่นเฮ็ดเอายามมื้อแลงตั่วเพิ่นเฮ็ดเอายามมื้อแลงอันที่ว่าอั่นเพิ่นนั่นบวงสรวงยามมื้อแลงวันที่30
เออ อืม
ไปกินรออยู่นู่น ไปเดินไปหาทาง
26มาแล้ว
เออ เบิ่งตัวที่สามที่มันหยัง
แต่ว่า ตัวที่สามรอบรุ่นคันเป็นเลขห้าละจัดแท้พี่น้องคุณแม่เลาว่าอั่นเลขห้าว่าซั่น
มามาน้อง
คุณแม่เลาว่าเลขห้า เพิ่นมาขอหลายซั่นเดะก็เลยอยากขอนำเพิ่นเห็น
ขอเพิ่นก็ให้ล่ะคันเฮา
เออเป็นตาศักดิ์สิทธิ์ให้ปู่เวสแหมเดี๋ยวเบิ่งแหน่ ป๊าด สาธุเด้อปู่สาธุ ช่วยฟื้นฟูชีวิตของลูกของหลานสู่ผู้สู่คนนะ
แม่น มันถูกข์ยาก
ยัง ทุกข์แฮ่งยากให้เพิ่นได้วิตทุกข์วิตยาก มีแต่โชคแต่หมาน มาขอเพิ่งบุญบารมีอยู่วัดบ้านสะแบงนี่ล่ะ นะ วัดใหญ่เพิ่น สิบบ้านสาหาบ้านลือ
แม่นไปทุกภาษาไปเบิดประเทศ
โอ้ยสา
ทั่วประเทศเนาะ
ทั่วประเทศ จังว่าตื่นขึ้นก็เลยว่าคันออกมาสวยก็สิร้อนนะก็เลยมาแต่เช้า บ่แม่นสิเป็นหนึ่งบ่แม่
จ้ะ
<coughs> บ่หนึ่งก็สี่
แม่นหยังก็เอาเบิดล่ะคันเพิ่นให้
ขอจุดธูปปู่เวสสุวรรณโนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแล้วแล้วเดี๋ยว ว่าแม่นหนึ่งคักคักแม่ <laughs>
บ่อยู่
จ้าขอพรปู่ขอจุดธูปปู่นี่ล่ะ เห็นปู่เพิ่นนั่น เป็นตาอยู่นี่มาหลายปีแล้วเบิ่งทรงเบิ่งลักษณะเพิ่น โอ้สาธุหนึ่งบ่หนึ่งก็สี่เด้อแม่เด้อ ผิดกันแต้มเดียว <laughs> เอาพี่น้องพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ โอ้ข้างในเพิ่นให้เฮากราบเฮาไหว้อยู่เนาะแม่ เฮาเข้าไปไหว้ใหม่เนาะ
ก็ไปไหว้มาแล้วเด้
ไปอีกตัวไปเป็นหมู่ลูกแหน่
ตู้ก็หยอดแล้ว
อืม คนกำลังหลั่งมา
อืม
สี่ตัวละแม่
เอ้
เออ แม่นบ่ถ้าเบิ่งเพิ่นสิไหม้หมด
จังว่าให้เพิ่นไหม้ไว้ก่อนมันดำๆอยู่
เออ เป็นดำๆอยู่
อืม
462หรือว่า162ก็คอยเบิ่ง
อืม
แต่ว่าเห็นเลขอยู่ฐานเพิ่นเลข2ตัวแดงจึ่งครึ่ง
ฐานใส่
นั่นดิฐานข้างเทิง
ใส่ล่ะนี่ข้อยคือว่าเดี๋ยวเห็น
นี่เดี๋ยวเห็นอยู่4อีหลีแม่
เด้
เออ4อีหลี <laughs> พี่น้อง
อืม
FC ค่ะ
อืม
264หรือว่า462เด้อค่ะเด้อ FC ค่ะ
อืม อืม
264หรือว่า462ค่ะ
อืม
แม่นบ่แม่
อืม
งามคักบัดทีนี้
ว่ามันเลขสี่นั่นล่ะ
462หรือว่า264
อืมเพิ่นไหม้เอาลง
งวดว่างหันซื้อ
สี่ตัวละค่ะ
งวดว่างหันซื้อ
264
จ้า264ซื้อขึ้นเด้อค่ะ
สี่กำลังสิโผล่ขึ้นมาแล้วมันโทรแล้ว
เออซื้อขึ้นซื้อ462งวดก่อนนี่อยู่นี่ก็ได้อัน อิหยังก่อนล่ะแม่ เพิ่นให้โชคแล้วแม่ ไปหาอาจารย์บ่บัดนี้ เพิ่นสันข้าวอยู่
เอาก่อนเพิ่นให้หยัง 899บ่
อัน 998
เออ998
แม่นี่เด้อค่ะเด้อพี่น้อง
อืม
ปูค่ะ462หรือว่า264ค่ะ
อยู่ไสจะว่าเห็นสองแดงคือ
นี่เด้แม่
หือ
นี่เด้ พี่น้องเบิ่งเอาเด้อเจ๊ตู่เห็นเลข
เจ้าคือตาดีแท้เดี๋ยวนี้
จัก <laughs>
อยู่หม้องใดเพิ่น
แนวนี้เป็นตัวสองยังไง
มีแต่สองน่ะบ่เงินอื่น
เบิ่งอยู่เห็นแต่สองตัวเดียว
อืม
คล้ายๆสองหยังวะพี่น้อง FC เบิ่งมาหน่อยเด้อ
อืม
เอาพาพี่น้องเพิ่นเบิ่งนี่กัน นี่ค่ะ ขอเลขธูปปู่เวสสุวรรณโนอยู่วัด ได้ 462หรือว่า264เนาะค่ะ
462 อืม
จ้ะเอาพี่น้อง FC สุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ
โชคให้หมานทุก
ร่ำร่ำรวยรวยถูกหวยรวยเบอร์มันๆกันจ้ะ
คนล่ะ ไปหาเพิ่นให้ร่ำให้รวยตัว อยู่ดีมีแรง
นั่นเพิ่นขอเลขเพิ่นขึ้นได้สอง
462แม่
462
ค่ะขอเพิ่นว่าได้462หรือว่า264แต่ว่าเห็นเลขอยู่ฐานเพิ่นว่าแม่นเห็นเลขสองตัวหนึ่ง
นั่นแหละขึ้นเลขเลยมันเป็นไง อนุญาต
ค่ะ
นี่เพิ่นจุดมันขึ้นเลขเลยแหม
ค่ะ
ตัวนี้บ่
เออนั่นล่ะ
ค่ะนั่นล่ะ
เบิ่ง
อ๋อ เห็นหยังหกสองหยัง
462 พ่อ
46 นับไปแต่ใต้พุ่น
นับแต่ใต้ก็
บ่เทิง
462นับเทิงลงมาก็เป็น264ค่ะ เป็น
สอง
เวท พอเขาไปกราบปู่ปะพ่อทางในไปมาแล้วบ่กราบแล้วบ่
ไปแล้วไปแล้ว
ไปกราบแล้ว
โอ้ โอ้
สิกลับล่ะ
โอ้สิกราบพ่ออยู่บ้านใดค่ะ
ผู้ไกลสุวรรณ
โอ้
ไปอยู่
ไปขึ้นรถไปขึ้นรถ
สุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิ ไปค่ะพี่น้อง เขาไปกราบปู่บัดนี้ ลูกหลานมากราบมาไหว้เด้อปู่เด้อ ป๊าด เพิ่นบ่เปิดให้กราบให้ไหว้มักง่ายเดะนี่ค่ะพี่น้องค่ะ จ้ะ นี่ก็สิเป็นบุญวาสนาของลูกของหลาน สุผู้สุคนกับ FC ได้เข้ามากราบมาไหว้ ปู่ค่ะ ได้เข้ามากราบมาไหว้ เป็นบุญตาของลูกของหลานได้เข้ามาเห็นนะจ๊ะเนาะจ้ะ สาธุสาธุ คาถา หลวงพ่อแสงคำ หลวงพ่อแสงคำค่ะพี่น้องจ้ะ สาธุเด้อปู่เอ้ยอธิษฐานเอาเด้อพี่น้องเด้ออธิษฐานเอาเด้อค่ะ พระเก่าพระแก่พระโบราณค่ะ จ้ะ ความสวยความงามมื้อนี้ปู่ขา ลูกขอพรจากพ่อจากปู่ ขอพรให้ลูกให้เต้าหมดสุผู้สุคน วิดทุกข์วิดยากครอบครัวของลูกของเต้า ขอให้มีความสุขความเจริญ ปราศจากสิ่งบ่ดี ให้ขับไล่ออกจากในครอบครัวของลูกของหลาน เป็นเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าโรคร้ายทั้งหลาย นำพ่อนำแม่ของลูกของหลานก็ให้ปัดเป่าออกให้ลูกให้หลานแหน่เด้อปู่ขา ป๊าด เป็นบุญตาอีหลี พระเก่าพระแก่พระโบราณพี่น้อง ซึ่งว่าเจ๊ตู่ได้มามื้อนี้ก็เป็นบุญหลาย สาธุ ขอพร